สวัสดีครับจากร้านณรารังนกนะครับวันนี้พาทุกท่านมาชมเสียงนก นะครับเสียงดึงนกทั้งนอกนำและก็ในนะครับซึ่งมีส่วนสำคัญมากในการที่จะดึงนกให้เข้าบ้านนะครับตัวแรกเรามาดูเสียงในก่อนนะครับเสียงในตัวนี้เป็นอมตะมากนะครับเป็น Baby King นะครับ Baby King นี่เป็นเสียงอมตะตลอดกาลสำหรับเสียงในหรือว่าเสียงกล่อมเลย นะครับตัวนี้เราจะใช้ทั้งหมด2ตัวสำหรับเสียบเครื่องเสียง2เครื่องนะครับเพราะว่าเครื่องเสียงเนี่ยเราจะต้องมีเครื่องเสียง2ตัวสลับการทำงานสำหรับเครื่องเสียงใน เพราะต้องเปิด24ชั่วโมงนะตะกี้เป็นสำหรับเครื่องที่1ตัวนี้สำหรับเครื่องที่2นะครับตัวนี้เด็ดมากนะครับอมตะตลอดกาลจริงๆสำหรับ Baby King นะครับเป็นเสียงกล่อมนกภายในตึก นะครับเราก็ติด ฉลากตัวนี้ให้เรียบร้อยนะครับเพื่อท่านไปเสียบได้ไม่ผิดเสียงนะครับต่อไปเป็นเสียงนอกและเสียงนำ นะครับตัวนี้เป็น CINTA-3 นะครับ CINTA-3 สำหรับเสียงนอกเราก็เขียนไปให้เรียบร้อยเลยนะครับแขวนไปให้อย่างนี้เลย นะครับ ตัวนี้เป็นเสียงสำหรับลำโพงปากปล่องที่จะดึงนกเข้ามาในบ้าน นะครับ อีกอันหนึ่งก็เป็น CINTA-3 สำหรับเสียงนำ นะครับตัวนี้เป็น เสียบเครื่องเสียงที่ ใช้กับลำโพงที่จะนำนกเข้าในตึก นะครับที่ทิ้งระยะสัก 3-4 เมตรต่อตัว 3-4 เมตรตัวจนถึงสุดบ้านเนี่ยนะครับเราก็ใช้ตัวนี้เป็นลำโพงเสียงนำนะครับทางร้านจัดให้ครบชุดสำหรับบ้านนกทุกหลังนะครับต้องบอกว่า2เสียงนี้เป็นเสียงที่เด็ดและก็อมตะมากนะครับคุ้มค่ามากๆจัดส่งทั่วประเทศนะครับขอบคุณครับ